ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมบอยเศรษฐีนครล่า,ลาอีกแล้วเดี๋ยวจะพามาดูที่แต่ไม่ต้องกลัวนะเหมือนเดิมที่ผมเจอหน้าผมไม่ต้องกลัวว่าจะต้องซื้อต้องหาจะต้องเอาการขายมาเป็นตัวชักจูงท่านบางทีการขายมันก็เป็นเรื่องน่าเบื่อนะเรามาให้ดูข้อมูลกันดีกว่าถ้าคนเขาจะชอบยังไงเขาก็ซื้อเออถ้าเขาพร้อมนะถ้าเขาพร้อมในะช้คำนี้ก่อนเรามาดูเพื่อเป็นกําลังใจในการเก็บเงินเก็บทร้องกันนี่แปลงนี้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยเออ หกไร่ครึ่งหกไร่ครึ่งเนี่ยที่เห็นไถแล้วทั้งหมดเลยเนี่ยนะเอาไว้ทำโคกหลงนาเอาไว้ปลูกต้นไม้ได้เฉลี่ยไร่ละสามแสนหกไร่ครึ่งขายอยู่หนึ่งจุดเก้าห้าล้านเองเอ้าอยากรู้จะเป็นไงตามผมมาแต่อย่างที่บอกมาดูเพื่อเป็นกําลังใจในการเก็บเงินเก็บทองกันติดถนนลาดยางด้วยอ่านี่ลาดยางเดี๋ยวไปดูกันว่าอยู่ที่ไหนอ่ะกลับกล้องกันครับเอ้ามีรถมาแล้วคันหนึ่งเดี๋ยวถนนเส้นนี้เขากำลังพัฒนานะากำลังปรับปรุงนะผมอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัลดลพบุรีเดี๋ยวให้รถไปก่อนนี่แต่งที่ถ่ายแล้วอ่ะนะ ห่างจากตัวจังหวัดประมาณ56กิโลนี่ตัวจังหวัดอยู่ตรงนี้ตัวจังหวัดลบบุรีเลยนะอำเภอเมืองตัวจังหวัดลบบุรีห่างจากรบิสันประมาณสัก8 9กิโ,โลรบิสันลบ <ร raft S 1> บุรีโลตัสลบบุรีบิ๊กซีลบบุรีโกบนเฮาอะไรทั้งหลายแหลบ่บดาห้างอะประมาณ8 9กิโลประมาณนี้อะนะถ้ามองตรงนี้เดินไปตรงโค้งรถที่มันขับผ่านไปเมื่อกี้จะมองเห็นรถไฟลอยฟ้าจะมองเห็นรถไฟลอยฟ้าเลยนะรลงคู่อ่าวิ่งเลยกำลังก่อสร้างเลยนะมาเข้าเรื่องเข้าราวกันมามาดูเพื่อเป็นกำลังใจกันมาดูเพื่อ เกิดการเปรียบเทียบว่าเออบางทีท่านไปเจอแปลงอื่นที่มันถูกกว่านี่ดีกว่านี่ท่านซื้อแปลงอื่นได้เลยนะจะได้รู้ว่าเออนู้นมันถูกก่าน้นมันแพงนะแป้งนี้อย่างที่บอกคือมันติดถนนลาดยางอ่าตรงไปนี่ก็ไปอีกเรื่อยเลยเห็นเสาไฟแรงสูงนี่ไม่ต้องอกตกใจนะมันไม่ได้อยู่ที่เรามันห่างจากเราในประมาณ1้0 2 0 0เมตรแหละสายไฟก็ไม่ผ่านเงาก็ไม่ผ่านตัวเสาก็ไม่ผ่านอ่ามันเป็นเสาไฟแรงสูงที่ก็วิ่งวิ่งไปทางนู้นไม่เกี่ยวกับเรามาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างคุดแดงนะคุดแดงบอกไว้แล้วเมื่่อ้ไรึ 1.95ล้านหรือดีดเครื่องคิดเลขออกมาก็คือประมาณไล่ละ3 0 0 0 0 0พร้อมค่าโอนหลังวัดให้แล้วนะพร้อมค่าโอนให้ทั้งหมดค่าโอนแพงนะแพงแพงเพราะว่าราคาซื้อขายกับราคาประเมินในี่ใกล้เคียงกันเลยอันนี้ดูง่ายๆปกติถ้าใครเป็น FC คงจําได้ว่าเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยน้ำเต็มปิบเลยนะน้ําแทบทะลักเลยทีนี้ช่วงนี้มันเข้ารูดสูกูดอ่าฤดูแรง,งเขาก็เลยไม่ปล่อยน้ํามาให้ตรงข้ามมีคลองคลองส่งน้ำด้วยนะยากขึ้นบังหมดเลยเป็นคลองขุนกีแต่น้าไม่มีหรอก พอเข,า,เขาปิดกันจ่ายน้ามาประมาณสักตลอดตั้งแต่เดือนมีนาแล้วอะนะนี่ดูง่ายๆเดี๋ยวหาทางชี้ก่อนอตั้งแต่หลักสีแดงตรงนั้นอนะหรือดูง่ายๆเลยที่เขาถ่ายเนี่ยเขาถา่ายเขาถ่ายพลไว้เนี่ยไปสุดเลยสุดท้ายเลยไอที่ชิวเขียวไม่ใช่ของเราดูง่ายๆแล้วมาเรื่อยเรื่อยเลยไปถึงตรงกึง่งกลางไม่ได้ทั้งหมดนะทั้งหมดเพามันนั่นนู่นอีกเขาาอ,อ,อีกแปลงนึงนะ ดี๋ยวพาไปชี้ดูเนี่ยหมดเนี่ยยันท้ายเลยอ่ะอ่ามันดูง่าย,ายๆออน้ําไม่เคยท่วมตัง้งแต่ปีห้าสี่นะเดี๋ยวพาดูพิกัดจะได้ไม่งงกันนะนะเนี่ยดินมันดําเดี๋ยวพาลงไปเดินดูสักนิดหนึ่งดินมันดําน้ํามันพอได้พระทรนาก็แถวนี้ปีละสามครั้งโดยเฉลี่ยนะปีละสามครั้งนะเป็นนาปังนะอ่าแต่ที่ผมบอกคือผมว่ามันดีอยู่อย่างหนึ่งคือมันไปใกล้ตัวจังหวัดลบบุรีไม่ไกลมาก7จกิโลถึงตัวจังหวัด 5กิโลเข้าสู่ตัวสเสนอ่าสี่เลนจากนี้ไปสี่เลนประมาณสัก4กิโล3กิโลนะไม่เกินนี้หรอก3ากิโลไปสี่เลนเส้นเลี่ยงเมืองลบบุรีอะนะอ่าไปดูกันนะมันมีดีมันมีเสียนะบางคนก็บอกไปเจอไล่เลยแสนก็บาทสองแสนก็บาทเอ้าก็ไม่เป็นไรก็เอาแปลงนี้เป็นตัวเปรียบไว้ว่า3 0 0แสนมันเป็นอย่างนี้สองแสนสองแสนท่านก็ดูเอาถ้ามันดูแล้วมันดีแล้วมันถูกท่านก็ซื้อได้เลยนะผมต้องบอกว่าเป็นแนวทางที่ผมนําเสนอนะครับบางคนก็บอกเออดูช่องนี้ฟุตจ้าไม่ดีเลยมะนาวไม่มีน้ําเลยขวานผ่าซากบางทีพูด ฟังไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับขอเป็นตัวตนในการนําเสนอดีกว่าผมไม่ต้องการหวานนะ่ะคือหลายช่องทุกคนเขาเป็นปกติของเขาสไตล์ไครสไ,สไตล์มันผมขอเป็นสไตล์เนี้ยนะครับอนุรักษ์แนวทางของผมไว้ดีกว่านะครับให้ข้อมูลอย่างนี้เลยดีกว่านะครับบางทีหวานจนเลี่ยนน่ะหวานจนจริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้นะครับไม่ได้ว่าใครนะนี่หลักสีแดงนี่ตรงไปเลยเย็นท้ายสุดเลยอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้ไม่ใช่เขาถือโอกาสจ้างขายพร้อมกันไงอ่ะของเราอันนี้ของเราก็ไม่ธรรมดานะหกไร่ครึ่งนี่ก็ถือว่า เอาการอยู่หน้ากว้างอยู่ประมาณสัก60เมตรนะ60เมตรลึกลงไปก็เกือบ200เมตรอ่ะหรือ2 0 0้เมตรกว่าได้ซ้าไปเดี๋ยวพาไปเดินดูดินสักนิดหนึ่งนะครับเป็นตัวเปรียบเทียบแต่ข้อดีอยู่อันนึงเออน้ํานะไฟไม่มีนะปลาปลาไฟฟ้าประมาณ1กิโลนะกิโลกว่าเลยไปตรงนู้นนะครับเพะฉะนเอาข้อมูลตร,ต,รตรงๆมาให้คุยกัน,น,มมกนเนี่ยผมมากะทิศอื่นเนี่ยหลายคนจำได้มาข้ามสะพานมีน้ําไหลเชี่ยวเลยตอนนั้นอ่ะนะสะพานไม้ไผ่อ่าไปจะพาไปดูดิน จะได้เห็นสภาพดินมาทาโคกหนองนาได้มาปลูกต้นไม้ได้นะครับแต่ปลูกบ้านไม่เหมาะนะมันจะโดดเดี่ยวเดียวดายเนี่ยหลักตรงนี้เนี่ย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 อันนี้เขาไถหย,ยาบหรือไถปวนไว้ก่อนนะยังไม่ได้เขาเรียกอะไรไถแปะวะเนี่ยไถแปะหรือไถปวนไม่แน่ใจใครรู้ทีมให้ข้อมูลหน่อยอาจจะบอกข้อมูลที่ผิดนะนะเนี่ยถ้าจะไถได้วันสองวันเพราะดินยังมีความชื้นอยู่เลยเนี่ยดินเป็นดินเงี้ย ดินำดำๆอย่างเงี้ยอ่ายันต้นท้ายเลยปลูกต้นไม้อะไรก็ได้นะไม้ยืนต้นก็ได้ไม้ผลไม้ก็ได้นะแต่ผมไม่แนะนำปลูกบ้านนอกจากทา่านจะมาเจอปัญหานา้ำปัญหาไฟแล้วมันลำบากแต่คนกรุงเทพส่วนใหญ่นน่นเขาซื้อไปเยอะแถวนี้ผมสองสามปีที่ผ่านมาน่าจะขายไป30กว่ากแปลงแล้วอะนะส่วนใหญ่เป็นคนกรุงเทพซื้อไปซื้อเก็บไว้ซื้อมาทำพวกหลังหน้าหรือซื้อปลูกบ้านก็มีนะปลูกบ้านเอาไว้เสาทิศพักผ่อนอย่างนี้ก็มีอย่างนะ ราคานี้ไม่ได้ลดไปกว่าน,นี้มากมายแล้วนะครับแทบไม่ได้ลดแล้วนะสามแสนติดลัดยางสามแสนได้ดินอย่างนี้สามแสนได้ใกล้ตัวจังหวัดก็ลองดูเอาผมต้องบอกว่าขอเป็นตัวเปรียบเทียบดีกว่าไม่มุ่งขายไงไม่มุ่งขายมุ่งให้ข้อมูลดีกว่านะครับคนขายมีไปร้อยเป็นพันคนนะครับเพราะฉะนั้นแย่งกันขายไม่มีประโยชน์หรอกนะครับเราเอามาแย่งกันสร้างสารรค์ดีกว่านะครับเดินไปเรื่อย ผมก็ไม่ซีเรียสนะผมรีวิวสไตล์เนี้ยคนชอบก็พอมีคนเกลียดก็เยอะไม่ซีเรียสครับขอเป็นตัวตนอ่ะขอเป็นตัวตนในการนําเสนอไม่งั้นมันไม่รู้อ่ะรีวิวมันไม่ใช่ตัวตนแล้วมันมันขัดขัดความรู้สึกนะครับเบอร์ผมนะ098 38 7 5้า9นะ098 38 7 5 209นะครับ ID Line ก็ a s i B O Y เลข8นะครับเนี่ยอีกตรงเนี้ย พี่เขาปล่อยน้ําจากฝั่งนู้นมาเวลาน้าคลองโน้นเขเต็มเขาก็ปล่อยมาตรงนี้นะประมาณมีนาเมษายนพฤษภาสามเดือนน้ำไม่ค่อยมีหรอกเขาไม่ค่อยได้ปล่อยมาเพราะบางทีเขาก็ไม่ต้องการให้เกษตรกรทํานาเพราะไมนใช้น้ําเยอะนะครับฤดูแล้งน้ํามีจํากัดครับเดินมาดูกันเรื่อยๆเนี่ยอันนี้คือเขาเผลอมันเข้าหรือมันยากไะไรู้นะ แล้วก็ตรงไปเลยตรงไปยันสุดนู้นอ่ะอันนี้ก็คือสุดที่เขาถ่ายไว้สังเกตตรงนู้นมีต้นยิ้วหรือต้นนุ่นไม่รู้นะมุมท้ายนู่นอ่ะแล้วก็ตรงมาเนี่ยต่ำกวน่าถนนถือว่าต่ํานะก็ประมาณผมให้2เมตรอ่าให้2เมตรแต่ถ้าข้าวขึ้นนะมันจะหลอกสายตาท่านเลยเหมือนต่ำๆ่ำเลยนะฟันดูที่ตรงดูที่อย่างเงี้ยที่ตอนแก้ผ้าที่ตอนจะจะอย่างเงี้ยดีก็บอกว่าดีไม่ดีก็บอกว่าไม่ดีไม่ใช่ว่ามาซื้อตอนที่เขามีข้าว เข้าใจว่าต่ำก่าถนนประมาณ50เซนแต่พอเขาเก็บข้าวปุ๊บปุ๊บอาหายไปไหนเป็นเม็ดยเงี้ยอ่ามันก็ไม่ดีอ่ะนะเอาตรงๆไปเลยนะครับคง<ๆ>ไม่ได้เดินพาไปสุดหรอกนะเป็นทางเลือกกับท่านแล้วกันนะทวนใหม่ไร่ละาาแสนแสนนะหกไร่ครึ่ง1น5้าล้านอำเภอเมืองลบบุรีนะลองดูเป็นทางเลือกกห้ท่านใครชอบก็ทักทายกันมาแล้วกันนะแต่ใครที่กำลังเก็บเงินเก็บทองอย่าไปท้อน,นะอย่าไปท้อนะครับค่อยๆเก็บไปนะครับอย่างแปลงนี้มันกู้แปลงยาก อะไรที่เป็นที่นาอะไรที่เป็นที่เปล่ากู้แบงค์ยากก็จะไปท้อะครับมันมันกู้ไม่ได้แต่เราก็เก็บได้อะเออการกู้เนี่ยไปเอาเงินของคนอื่นมาเป็นเงินของเราแต่การเก็บมันก็คือเอาเงินของเราไปเป็นเงินของเราเพราะฉะนั้นใจเย็นๆนะครับเก็บดีกว่าถึงแม้การเก็บเนี่ยมันยังไม่ได้ที่มาครอบครองนะแต่บางทีมันก็ทําให้เราเนี่ยชัวกว่านะกู้บางทีมาหลายอย่างนะกู้ไปนะบางครั้งเนี่ยส่งไม่ไหวนะที่ที่เราส่งไปก็ศูนย์ฟรีนะเขาก็ยึดไปเลยเหมือนกันมันก็มมองมันมีดีมีเสียนะลองดูแล้วกันเนาะ ฝากกัด้วยลวกันแปลงนี้จากผมบอยเศรษฐีนคราชถ้าชอบแปลงนี้นะฝากพิมพ์หัวใจใคนละดวงแล้วกันนะพิมพ์หัวใจสีแดงมาคนละดวงแล้วกันเป็นกําลังใจในการทาคลิปกันหน่อยแล้วกันเนาะนี่ให้ดูบรรยากาศข้างๆเขียวขจีเลยดูลมพัดต้นไม้ดิอ่าต้นมะขามเทศมีฝากด้วยอ่ะโชคดีมีใครอ่าความสุขนะครับใครชมช่องนี้ก็ขอให้ร่ำรวยทุกท่านนะมีแต่เงินมีแต่ทองมีแต่ทรัพย์มีแต่สินเก็บเงินเก็บทองได้เป็นกอบเป็นกำนะร่ำรวยทุกท่านเลยจากผมบอยเศรษฐีนคราชไปแล้วสวัสดีครับ